จิ๋วซ่านักประดิษฐ์ และของเล่นในวันนี้นั่นก็คือ เต่าน้อยจากไหมพรม อุปกรณ์ก็คือ
สีเมจิก
ไหมพรม
ไม้ไอศครีม
กาว
ลูกตาปลอม เริ่มขั้นตอนแรกเลยเราต้องใช้อันนี้อะไรครับปาวาน
ไม้ไอศกรีมครับ
ไม้ไอศครีมแบบนี้จะใช้ทั้งหมด 3 อันนะคะ แล้วเราก็จะมา ติดกาวต่อกันให้เป็นแฉกๆแบบนี้ มาปลาวาฬอยากติดไหม
อยาก ข้าว
มาพี่ข้าวตูหยิบกาวให้
ตรงกลางใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับหยอดกาวลงไปตรงกลางไหมนั่นอึ๊บนี่ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงกลางแล้วก็เอาอะไรมาใส่ดี
โอเค นี่เอามาติด
ให้มันติดแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ติดเลยตึ๊บ กลางไหมครับ
ก็โดนทีเลยนะครับ
เป็นกากบาทแบบนี้ก่อน
แล้วก็มีตรงอะไร
นี้นะคะ แล้วก็
แล้วเราก็ต้องติดกาวตรงนี้
โอเค มาเอาอีกอันนึงมาติดตรงไหนครับ แล้วก็จัดให้มัน สวยงามอย่างนี้ ตึ๊บ
ใช่ครับ
ไหนปาวานโชว์หน่อยเป็นแบบไหนครับ
เป็นแบบนี้ครับ
เป็นแบบนี้และเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ไหมพรมมาพันเป็นตัวพี่เต่าเอาสีอะไรครับ
ครับ เอาสี น้ำเงินกับสีฟ้า
น้ำเงินกับฟ้างั้นพี่ข้าวตูใช้สีชมพูกับสี
อะไร
เหลืองละกันคราวนี้เราจะมาเริ่มพันกัน
ครับ
พี่ข้าวตูจะใช้ไหมพรมสีชมพูแล้วก็สีเหลืองใช้สีชมพูพันด้านใน 1 2 3 4 5 แล้วก็เปลี่ยนมุมเป็น 1 2 3 4 5 แล้วก็เปลี่ยนมุมอีก 1 2 3 4 5 แล้วก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าพี่เต่าของเราเนี่ยจะตัวอ้วนขึ้น
อันนี้
1
1 2 3 4 5
2 แล้วประมาณก็หมุนอีกด้านหนึ่ง
แล้วก็หมุน
แล้วก็พัน
1 2 3 4 5พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
โอเคแล้วก็มาทำสีต่อไปกัน หลังจากนั้นที่ตูจะใช้ไหมพรมสีเหลืองมาทำเป็นตัวเต่าด้านนอกเริ่มจากใช้นิ้ว ทับไว้แบบนี้นะคะ ไหมพรมไว้ด้านหลัง แล้วเราก็จะไขว้กันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเราก็จะเอาไหมพรมไว้ด้านบนนี่พาดไว้ด้านบนลงมาออกมาแบบนี้ แล้วก็พาดมา แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลย งานนี้ต้องค่อยๆทำเลยนะคะเห็นคุณเต่าตัวเล็กๆแบบนี้แต่ว่าต้องใช้สมาธิในการทำมากๆเลย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอไหนดูหน่อย ของแบบน้องปาวานนะคะเขาจะไม่ได้ไขว้เป็นลายนะแต่ก็จะเป็นการพันอีกแบบนึงซึ่งสามารถทำได้เหมือนกันเป็นคุณเต่าเหมือนกันไหนโชว์ซิปาวานของปาวานอันไหนครับ
อันนี้ครับ
นี่ของพี่ข้าวตูอันนี้ขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรกันดีครับ
ปลาครับ
เรามาติดตาให้คุณเต่ากันค่ะมา หลังจากนั้นพี่ข้าวตูก็จะมาติดตาให้กับพี่เต่าใช้กาวแล้วก็ลูกตาปลอมสองข้างแบบนี้เล็งตำแหน่งเลยนะคะตรงนี้พี่ข้าวตูจะทำเป็นหัว ขาสี่ขาแล้วก็ตรงนี้เป็นหาง นี่พี่เต่าของเราก็มีตาแล้วหลังจากนั้นก็จะใช้ปากกาเมจิกสีดำแล้วเราก็จะวาดปากให้พี่เต่า แบบนี้แล้วก็วาดขาสี่ขา แต่ละขาก็จะมีนิ้ว นี่พี่ตุ๊กก็จะวาดนิ้วให้พี่เต่าด้านสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็เว้นไว้เป็นหางเท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่เต่าของเรา เต่าเอ้ยเต่าเต่ามีสี่ขา เสร็จแล้วไหนปลาวาฬดูของปลาวาฬสิครับ ทะเดนยากไหมครับปลาวาฬ
นี่ครับ ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยากเลยเพื่อนๆน่าจะทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้แน่นอนเลยแล้วก็จะมีพี่เต่าหลายๆตัวแบบนี้มาเล่นกันนั่นเองค่ะ
และนอกจากเราจะนำไม้ไอศครีมกับไหมพรมมาทำเป็นรูปเต่าได้แล้ว น้องๆยังนำเทคนิคเดียวกันนี้ไปดัดแปลงเป็นสัตว์อื่นๆที่ชอบได้อย่างเช่น เจ้าแมงมุมจอมซนตัวนี้
เดี๋ยวเราต้องไปดูแหละว่าจะมีวิธีการเล่นยังไงปลาวาฬเดี๋ยวเรามาหมุนตรงล้อกันปลาวาฬมาหมุนเลย
ครับ
หมุนติ้ว ตอนนี้ บอลลูนมาแล้วไหนปลาวาฬหยิบสิครับ ไหนดูซิปลาวาฬได้กี่ดวงเนี่ย ได้ 4 ดวง
สี่ดวง
เดี๋ยวให้คุณหมอมาติดให้ดีกว่า คุณหมอสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะประ
ปลาวาฬดู
สวัสดีครับ
วานสวัสดีค่ะ
ติดครบทั้ง4ดวงแล้ว แปลว่ากิจกรรมของเราวันนี้เนี่ยได้ครบทั้ง4ด้านเลย ให้คุณหมออธิบายให้ฟังดีกว่าค่ะว่าทำไมวันนี้ถึงได้ครบทั้ง4ด้านเลย
การทำกิจกรรมศิลปะทุกอย่างเลยนะคะ ก็อย่างแรกก็จะได้ในเรื่องของสติปัญญา แล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก อันนี้กิจกรรมศิลปะทุกอย่างได้ตรงนี้ ในด้านสติปัญญาก็คือการที่เด็กจดจ่อมีสมาธิในการทำงาน
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆในเรื่องของสติปัญญานะคะเราก็จะเห็นว่าน้องประวานเนี่ยก็พยายามทำแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ตอนที่ลงมือทำด้วย แล้วก็ในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็กก็เหมือนกัน ก็จะเห็นว่าน้องประวานก็จะลงมือทำทั้งในเรื่องของการพยายามร้อยให้มันเป็นระเบียบความละเอียดอ่อนเหล่านี้ค่ะเป็นพื้นฐานที่ทำให้เด็ก มีความละเมียดละไมแล้วก็เป็นพื้นฐานในเรื่องของทั้งหมดทั้งสติปัญญาด้วย ก็ในด้านอารมณ์สังคมนะคะก็มีพี่เข้าตูลงมาเล่นด้วย เด็กก็รู้สึกอบอุ่น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เวลาที่มีผู้ใหญ่ลงมาอยู่กับเด็กเนี่ยเด็กมันจะเป็นพื้นฐานที่ ในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองของเด็กเพราะเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่ามากพอที่ผู้ใหญ่ลงมาอยู่กับเขานะคะแต่ว่าถ้าให้ดีไปกว่านั้นเนี่ยถ้าได้เล่นกับเพื่อนเนี่ยด้านสังคมมันจะ
ค่ะ มันจะดีกว่านี้
สนุก
มันจะสนุกให้เล่นในวัยเดียวกันมากกว่านี้ค่ะ
มากกว่านี้ ใช่มันจะท้าทายมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าในเด็กวัยเดียวกันเขาก็จะมีแกล้งกันบ้าง แย่งกันบ้าง ก็เป็นทักษะทางสังคมที่ ต้องฝึกผ่านประสบการณ์จริง
ค่ะ
กิจกรรมศิลปะส่วนใหญ่ก็อาจจะขาดในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนาะคือการวิ่ง
ค่ะ
การเคลื่อนไหวร่างกาย การกระโดด ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญและเด็กจะชอบมาก เพราะฉะนั้นวันนี้คุณหมอก็เตรียมกิจกรรมนะคะ
ค่ะ
มีตะกร้า3ใบ
วันนี้เราจะเล่นเกมโยนเต่าใส่ตะกร้าปะวานพร้อมเล่นยังครับ
เดี๋ยวเรามาลองดูซิ
ครับพร้อมเล่นแล้ว ตอนนี้เราก็มีเต่าแล้ว แล้วก็มีตะกร้าด้วยเล่นยังไงคะคุณหมอ
โยนค่ะง่ายๆเลยนะตะกร้าเราก็จะมีคะแนน10 20 แล้วก็30 คะแนนนะคะแข่งกันโยนแล้วก็กลับมาคืนค่ะแล้วก็จับเวลาด้วยเพื่อความสนุกสนาน
กี่วิคะคุณหมอ
สัก30 วินาทีก็พอค่ะ
30 วิดูว่าใครจะได้แต้มรวมกันมากที่สุดปะวานถ้าเกิดว่าปะวานโยนไปแล้วมันไม่เข้าเนี่ยปะวานต้องวิ่งไปเก็บมาใหม่นะ
อย่างเช่นอะสมมติว่าอันนี้คือโยนนะ
แล้วไม่เข้าปะวานก็วิ่งไปเก็บ
แบบนี้ก็วิ่งไปเก็บแล้วก็โยนไปใหม่
ต้องโยนที่เส้นแดงนี้นะ
โอเค
ถ้าเกิดใครออกไปถือว่าโกงเลยนะ
แบบนี้เหรอ
ใช่อย่างนี้ว่าไม่ได้ไม่ได้ต้อ่งโยนที่เส้นแดงโอเค
ใช 1 2 3
ไอ้ไม่ได้
ประวาน
อ้าวแบบมา
อ๋อ
เอ้ยยังไม่เข้าเลยนี่ใกล้สุดแล้วนะเนี่ย
อีกทีหนึ่งเล็งดีๆประวานเล็งดีๆเล็งดีๆครับ
พี่ตูต้องชนะแน่เลยแหละประวาน
เอาง่ายๆก่อน
เฮ้ยได้แล้ว
เอา ง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อนเอาง่ายๆก่อน
20 แล้ว
โอ
โอ้ยยังไม่ได้เลย
้ อีกทีนึงอีกทีนึง
ไอ้ยะ30แล้ว
โอ้
โอ้
โห
ทันแล้ว
ทีนึงอีกทีนึงครับ
อีกทีหนึ่งใช่ไหม
ตั้งใจนะ
โยนเลยโยนเลยให้โอ้ แล้วก็โยน คุณไม่เข้าอ่ะคุณหมอ
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วใครชนะคะเนี่ยวัน้นี้
หมดเวลาแล วปลาวาฬได้40 พี่เข้าตูได้30
พี่เข้าตูได้ รอบนี้ใครชนะครับ ปาวานชนะแล้วเกมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เขาได้ลองฝึกเล่นกับเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
ปลาวาฬชนะ โอเค ค่ะ ค่ะก็อยากชวนคุณพ่อคุณแม่ว่าเวลาเราทำกิจกรรมศิลปะอะไรแล้วเนี่ยอาจจะเพิ่มในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มการเล่นที่มันเป็นความท้าทายเพิ่มขึ้นก็จะได้ทั้งในเรื่องของอารมณ์สังคมเพิ่มขึ้นแล้วก็ร่างกายค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เรียกว่ามีเกมกิจกรรมสนุกๆที่ได้ความรู้ด้วยมาให้กับน้องปลาวาฬวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สัปดาห์ต่อไปเราจะพาน้องๆไปสนุกกับเกมตกปลาสุดมัน อุปกรณ์ก็ประกอบไปด้วย กิ่งไม้ กาว ที่เจาะกระดาษ คลิปหนีบกระดาษ ไหมพรม กระดาษหนังสือพิมพ์ สี กระดาษแข็งหลายๆสี
ฝากถึงแฟนๆรายการของเรานะคะถ้าเกิดไม่อยากพลาดรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ของเราสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.youtube.com แล้ว search คำว่า Mahidol Kids ก็จะมีรายการจิ๋วซ่านักประดิษฐ์ของเราแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือผ่านนี่แอปพลิเคชันชื่ออะไรครับปาวาน
MahidolChannel ตรงนี้ครับ
กดเข้าไปเลยแล้วทำไงต่อครับ
แล้วก็ touch here ตรงนี้แล้วก็ไปข้างบนสุดแล้ว
ทีวีโปรแกรมแล้วรายการ
เรา ต้องกดจิ๋วซ่านักประดิษฐ์นี่
มีรายการของปาวานเต็มเลย
เป็นแบบนี้ครับ
มีหลายตอนเลยนะคะที่น้องๆสามารถกลับไปย้อนดูได้เลยนะคะส่วนสำหรับวันนี้เราสองคนเดี๋ยวขอไปดูรายการย้อนหลังของเรากันก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย